ว่าจะแฮปแฮปพี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนา เว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate หก บางครั้งอาจจะถึง rate สิบ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมซินครับผมจากช่อง maoukuma Channel นะฮะ เราอยู่กันใน All Star Tower Defense Simulator ฮะทุกคน และตอนนี้เราอยู่กับนะครับแก๊งสามสหายอีกแล้วฮะพี่ซีแล้วก็พี่คชานะครับ เออวันนี้เราจะมารวมพลังนะ <laughs> ยูทูบเบอร์ ในการลง raid บอสกันนะครับ เพราะว่ามี raid บอสใหม่เข้ามาแล้วก็อัปเดตตัวเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ พวกเราจะล้มนะฮะบอส raid นี้ได้หรือเปล่า ไปไปนะฮะลุยเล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 ยนะครับผมถามว่าเออจัดเซตอะไรไปบ้างนะครับ พี่ก็จะบอกว่าเอาเอาเซตมั่วๆไปเลย <laughs> แล้วแบบนี้มันจะผ่านมาวันนี้โอ้โหรีฟังเดชีตเซตนี่ละมั้งนะครับที่ผมใช้อยู่แหละนะฮะน่าจะได้ หรือเปล่าวะหรือมันเอาเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เออ ก็เซตนี้ละกันนะครับ ไปนะฮะ อะไรไม่รู้กูไปแค่แค่นี้แหละ โอเคทุกคนนะฮะ มานะครับกับด่าน raid one นะครับ ด่านที่ยากที่สุดในตอนนี้ฮะ และก็ใน patch นี้ด้วยนะครับ เรามากับสามสหายเหมือนเดิมนะฮะ พี่กระชาผมแล้วก็พี่ซีนะครับ ก็แล้วก็กับอีกน้องๆอีกประมาณอ่าห้าหกคนนะครับ รวมกันแปดคนเนาะ ก็จริงด่านนี้ยากมากนี่เป็นการลงรอบที่สองและรอบแรกผมตัดทิ้งแล้วกันนะครับ เราต้องสู้กับไอ้มาดาระ motherfucker เนี่ยนะครับ มันยากมากเลยด่านบ้านเนี่ยนะ โคตรจะยากนะครับไม่รู้มันจะยากอะไรขนาดนั้นยากเกินนะบางทีนะครับเออยากจนงงนะครับ งงเป็นไก่ตาแตก ผมจะรับหน้าที่เป็นฝ่ายโบลี่แล้วกันนะครับ ผมว่าฝ่ายนี้ค่อนข้างจะดูดีสุดละนะครับ โอเค จัดไปเลยแล้วกัน เราก็เราจะเล่นกันแบบใจเย็นมากๆเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราพลาดไปแล้วครับผมรอบหนึ่งนะฮะค่อนข้างยากนะครับด่านนี้ยากมากยากจริง และตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับนะ ผมเรียนออนไลน์ไปด้วยนะฮะเอออันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำนะทุกคนนะ <laughs> มิติใหม่แห่งวงการ cast เกม มิติใหม่แห่งวงการเกมฮะ cast เกมไปด้วยเรียนออนไลน์ไปด้วยนะฮะสุดจัดเลยกูเนี่ยนะครับไม่รู้จะหล่อเท่ขนาดไหนแล้วนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนก็เล่นเกมไปด้วยเรียนออนไลน์ไปด้วยชิมล่านะครับอย่าหาทำเด้อ โอเคอุ้ยฟิเซอร์มันเก่งว่ะเฮ้ยดู โคตรเท่นะฮะเออหล่อเท่มากเลยฟิเซอร์นะครับ ฟิเซอร์สุดหล่อเท่นะครับ skill แรกมันอลังการขนาดนี้เลยเหรอและส่วนตรงนี้เป็นนักสือนะครับเป็นร่างมังกรเลยนะเออผมไม่ได้ดูแบบ Fairy Tail ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าร่างมังกรมันโหดขนาดไหนหรืออาจจะเป็นร่างสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ ฟิเซอร์เนี่ยหกดาวนะทุกคนนะแล้วก็นักสือเนี่ยน่าจะห้าดาวปะ ประมาณนั้นนะ พี่กระชาว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมเอาวิญญาณอาฆาตแบบอัพเต็มมาแล้วนะนะ สบายสบาย เออสบายแน่นอนอย่างนี้แหละสบายแน่ๆกูเชื่อเลยนะหวังว่าเราจะต้องผ่านเนาะนี่ wave แรกเองนะเนี่ย หน้าที่ของผมตอนนี้ก็คือการจะอัพโบลี่ให้เต็มก่อนนะทุกคนนะเออเพราะว่าเป็นศูนย์รวมนะฮะหรือศูนย์หลักนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราแพ้เพราะว่ามีตัวโคลนแล้วก็ตัวบินที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญพอสมควรฮะทุกคน อู้ตอนนี้นะฮะ skill ของฟิชเซอร์เนี่ยผมว่าวงน่าจะกว้างมากๆฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับนี่โอ้ ว้าว เหมือนจะเอาจานกับข้าวนะครับนะมาทำเป็นวงแหวนนะครับสองอันดู เท่มากเลยเนี่ย จริงๆโคตรเฟี้ยวเลย นะอะไรมันจะเท่ขนาดนั้นวะดูเฟี้ยวจัดประหลัดบอกฮะสำหรับฟิชเซอร์ส่วนเราก็อัพโบลี่ต่อไป <laughs> นะครับเพราะว่าเราจะให้มันควบคุมทั้งซอยนะนะ โอเคฮะทุกคนตอนนี้โบลี่ผมเต็มเรียบร้อยแล้วมาตะไคของพวกมึงมาแล้วนะนะเจอได้เลยตัวคน ตัวคนขึ้นแล้วนะฮะโบลี่กูขึ้นแล้วโว้ย <laughs> เอาแล้ว โอ้โหดิ fuck เดี๋ยวชิดเดี๋ยวนะนี่พลังของฟิชเซอร์แล้วเนี่ย บ้าน่า อะไรกัน <laughs> นี่มันพลังอะไรกันนี่ โอ้โหมันจะทำลายโลกใบนี้หรือไง โอเคฮะรายงานสถานการณ์นะครับตอนนี้นะฮะ wave ที่เจ็ดนะครับนะด้านหน้าก็จะมีนะครับก็จะมีเรื่องของมินาโตะนะครับเออร่างใหม่เนาะหกดาวนะครับแล้วก็ผมวางโบลี่ไปตรงนี้ก็จะมีเหล่านัตสึนะครับที่จะคอยเผาผลาญคู่ต่อสู้ตรงนี้นะฮะก็จะมีแก๊งนะครับดิโอนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวใหม่ฮะชื่ออะไรนะโจโจอาการอาจารย์โคโจอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะจากเรื่องไสยศาสตร์นะผมยังไม่เริ่มดูเลยนะครับมีเนซิโกอะไรพวกนี้นะครับโบลี่ก็มีนะครับแล้วก็ตัวเด็ดของเรานะฮะนี่เลยนะครับ ฟิเซอร์นะฮะฟิเซอร์หกดาวของพิกชาของเรานั่นเองนะฮะตัวพลิกเกมได้เลยนะครับเนี่ย ใช่เลยว่าเดี๋ยวมันอัปเกรดเยอะจังวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ยอุ้ยนี่ฮะนี่คือ skill ของอาจารย์โกโจใช่ไหมผมออกเสียงถูกใช่ไหมอู้ระเบิดอุ้ย อุ้ยดำดำนี่อะไรอู้ holy shit holy shit โอ้โหคล้ายๆพลังโจโจ้เลย อู้อลังเกิน อู้หยุดเวลาด้วยโอ้โห ชุลมุนวุ่นวาย <laughs> เข้าสู่ wave ที่เก้าครับทุกคนตอนนี้วุ่นวายเหลือเกินบองตรง <laughs> โคตรวุ่นวายเลยฮะตอนนี้สามารถจะประสานอยู่ตรงกลางฮะไม่ว่าจะเป็นพลังของใครก็ไม่รู้นะครับคอมใครไม่แรงอย่าหาเล่นด่านนี้นะฮะแหลกตายโหง <laughs> ชิบหายดูพลังโบลี่ผสมฟิชเซอร์ผสมของอาจารย์โอริโอโกโจ motherfucker นะครับแล้วก็อะไรอีกเนี่ยโอ้โหดีโอหยุดเวลานะพลังเนซุโกะแม่งอยู่ตรงกลางหมดเลย อย่าหายืนนะตรงนั้นดูดูดิ What the heck นะฮะคอมใครไม่แรงอาจจะระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันก็ได้นะครับระวังไว้ด้วยแล้วกันระวังดู อลังการเกินไม่ไหวนะทุกคนผมต้องปรับกราฟิกลงนะครับเพราะว่า lag เหลือเกินนะทุกคนนะไม่งั้น lag ตายโหงแน่นอนนะครับต้องเรียก frame rate กลับมาก่อน <laughs> เดี๋ยวกูจะเล่นไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ย lag ชิบหายเลยโอเคตอนนี้ผมลดเอฟเฟกต์ลงนะทุกคนนะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะครับโหดเกิน เข้าสู่ wave ที่สิบสองฮะความวุ่นวายยังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มอน กับมอนที่ออกมาเยอะขึ้นมากๆนะครับตอนนี้เรา buff เอลวินแล้วนะครับตอนนี้มีเอลวินเลเวลแปดสิบสี่ตัวนะครับในการ buff ในครั้งนี้ฮะถือได้ว่าช่วยได้มากเลยนะครับ ดีดีดีนะฮะใกล้จะถึงความจริงแล้วหวังว่าเราจะผ่านนะครับนะเอาจริงก็ <laughs> พวกผมสามคนยูทูบเบอร์ก็เอาจริงก็ไม่ได้มีตัวเทพๆอะไรมากหรอกฮะสามารถจะมีน้องๆเขาแหละนะครับที่มีตัวเทพๆเยอะ ถล่มพวกมันเลยนะฮะ buff เอลวินเรียบร้อย จัดการมัน <laughs> เอาให้ตายโหงตายห่ากันไปหมดเลย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยมันมีความสามารถอะไรฮะตัวพวกนี้เออใครรู้บอกหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่รู้เลยว่ะนี่เป็นแบบตัวรูปแบบใหม่อะนะเออ เท่ว่ะนะครับโอเค buff เอลวินกันไปรัวๆฮะไหนๆมาถึงจุดนี้แล้วนะครับนะใครที่ยังดูอยู่ผมจะแนะนำแล้วกันว่าเราควรจะเอาตัวอะไรมาบ้างนะครับนะหลังจากที่ดูจากเซตนี้เนี่ยนะครับตัวที่สำคัญสำคัญนะครับก็ ผมจะว่าฟิชเซอร์หกดาวเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ โอ พี มากๆเลยนะเท่าที่ดูเนี่ยนะครับแล้วก็ combo เนสโกก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะเออเอลวินก็สำคัญมากๆโบลี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเพราะว่า ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกๆนะครับตัวบินกับตัวโคนเนี่ยเลือดเยอะมากๆฮะเออเหมือนตอนแรกออกมาเนี่ยตัวตัววิ่งเนี่ยจะเลือดประมาณหกร้อยเลยนะ wave แรกนะทุกคนนะ wave แรกมึงหกร้อยนะฮะ อย่างนั้นฉะนั้นนะครับเราต้องหาตัว ตัวที่สามารถเอ่อ burn damage ได้นะครับนะและก็แน่นอนครับผมด่านนี้ไม่สามารถลงแบบคนเดียวโซโล่สองคนได้แน่นอนนะครับแนะนำให้ลงเป็นทีมฮะเพราะว่ามันสูงสุดก็แปดคนใช่ไหมเออลงแม่งทั้งแปดคนเลยฮะ ดีๆนะครับท้าทายดีสลับแบบนี้นะครับตอนนี้เราเข้าสู่ wave สุดท้ายกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้สู้กับมาดาระแล้วนะนะรอมาดาระก่อนเลยนี่นะครับแต่ก่อนจะถึงมาดาระเอาพวกนี้ให้ลงก่อน ถ้าเอาไอตัวโคนนี้ไม่ลงก็เรียบร้อย อีกหนึ่งตัวสำคัญนะครับก็คือเลนโงคูนะครับที่เอาไว้มาจัดการตัวโคนโดยเฉพาะเลยนะทุกคนนะเออเลนโงคูเนี่ยนะครับเป็นตัวปราบบอสหรือเป็นตัวปราบตัวโคนได้อย่างดีมากๆนะทุกคนแนะนำให้หาลงกันสลับเจ้าเลนโงคูนะครับเอาง่ายๆคือด่านนี้เราต้องยัดนะครับไม้ตายเด็ดที่ในตัวเรามีมาทั้งหมดนะครับเพื่อจะจบแบบนี้ให้ได้นั่นเองนะฮะ ตาต่อไปน่าจะเข้าสู่บอสที่แท้จริงกันแล้วนะครับตื่นเต้นจริงเชียวและจะสู้กับมาดาระอย่างเต็มภาคภูมิแล้วสินะฮะนี่มันสงครามนินจาชัดๆ <laughs> โคตรสงครามนินจาเลย ดูฮะดูความอลังการนะครับโอ้โห buff กันอย่างมหาโหดจริงๆฮะด่านนี้ที่สุดแล้วจริงๆเท่าที่เคยเล่นมานะครับ สุดจริงๆนะฮะ โอ้โคตรเพลียนะครับแต่ละอันแต่ชอบพลังของมินาโตะกับฟิเซอร์มากๆเลยนะครับมันเท่มากเลยอะแต่เท่ที่สุดก็น่าจะไม่พ้นอาจารย์โอริโอโกโจของเรานะฮะ แม่งอลังการเกินนะครับกว่าจะจบ ulti แต่ละทีนะฮะแม่งหนักกว่าโบลี่กูอีก <laughs> แม่งพาไปจักรวาลไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเคบอสมาแล้วบอสมาแล้วทุกคนไอชิบหายเลือดเท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน บอสเลือดล้านซอง ล้านซองเลยเลอ บ้าหน้า บ้าเกินไปแล้ว มึงจะบ้าเกินไปแล้วนะ ชิวๆทุกคนพี่กระชาบอกว่าชิวๆคนบอกใช้ตัวสามดาวยังผ่าน มึงเกรงใจ มาดาระกูบ้างเลือกเป็นล้านเลยนะเว้ยดูดิเนี่ยออกมาจากโลงศพที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ สุดหล่อเท่จริงพร้อมหรือยังจ๊ะมาดาระจ๋า พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมเจอกองทัพสุดมหาโหดของกูหรือยังพวกเขาทุ่มเทกันขนาดไหน buff เรียบร้อยแล้วฮะทุกคน buff แล้วครับผม buff แล้วนะครับเราจะมาดูกัน เลือดจะไหลเป็นสายน้ำหรือไม่โอ้โหมาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วตามติดชีวิตบอสหือหือหือโดนเต็มๆ buff ไปกู buff ด้วยนะมาเจอหน่อยเด้มามันจะสักแค่ไหนกันเชียววะฮะบอสหนึ่งล้านน่ะโอ้โหดูดูรถดูดูดูมันรถดูเลือดมันลดทุกคนดูเลือดมันเลือดแม่งไหลว่ะเลือดไหลเลือดไหล อ๋อแย่เลือดไหลเลยนะนะ ตอนนี้เหลือแปดแสนครับผมพูดเหมือนน้อยแต่เยอะชิบหายมือไม้มันสั่นนะนะซิดมันสั่นซิดไอ้โดนอยู่เวลาโดนอยู่เวลาฮะโอเคสวยนะครับอยู่เวลาให้เลนโงคุในการตบนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เนาะใครที่ลงตรงนี้คือหัวดีมากๆใช่พี่กระชากของเรานั่นเองว้าวว้าวโอเคโอเคปาดไปปาดไปนะฮะตัวไหนไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ ก็ขายทิ้งก่อนโอเคโอเคนะฮะมามาตอนนี้วนมาทางนี้แล้วครับผมวนมาแล้วโอเคโดนหยุดเวลาอีกรอบหนึ่งฮะโดนปาดไปเรื่อยๆนะครับปาดไปเรื่อยฮะเลือดไหลครับผมไหลแล้วไหลอีกไหลแล้วไหลอีกฮะ ยาวไปครับผมยาวไปยาวไปยาวไปโอเค โดนฮะโดนสกัดครับผมโดนสกัด เลือดไหลไหลไหลยาวไหลยาวฮะตอนนี้ไหลยาวเลยไหลยาวเลยยาวเลยโอ้โอ้โดนโดนนะโดนโดนโอเคเรียบร้อยแน่นอนเรียบร้อยยูฮู จีจี กระจอกเกมกากโอเคแล้วก็ได้ตัวนี้มาฮะเป็นไอ้ต้นไม้ แพลนแมนก่อนที่จะจบคลิปนี้กันนะครับขอแจกโค้ดก่อนเลยแล้วกันนะมันมีโค้ดใหม่นะครับก็คือนี่เลยนะฮะอันนี้นะครับนี่อันนี้นะฮะได้ห้าสิบ gem ทุกคนใส่เลยนะโค้ดนี้ได้อีกห้าสิบ gem ฮะ แล้วก็นี่ครับผมโค้ดนี้นะครับได้อีกห้าสิบ gem นะครับ แล้วก็โค้ดนี้ฮะนี่ลายนะครับได้อีกห้าสิบ gem ฮะรวมเป็นสองร้อย gem ด้วยกันนะครับอย่าลืมเอาไปใส่กันด้วยแล้วกันโอเคคลิปนี้นะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ากับการรีวิว unit มาใหม่ทั้งหมดแล้วกันนะคลิปนี้ได้ลงนะครับ raid บอสกับพี่ๆเขาทั้งสองก็เฟี้ยวแล้วนะครับมันมากสุดยอดเจอกันครับผมไปละบ๊ายบาย
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจ ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป